โอ้โฮเมื่อก่อนเหรอครับเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนั้นนะครับมันเป็นพื้นที่ที่ มีขยะมีคนเนี่ยเอาขยะมาทิ้งแล้วก็เป็นป่า หญ้ารกมากอันตรายอะครับ
ซอยนั้นมันค่อนข้างจะรกนะฮะมันไม่มีใครดูแลก็ต่างคนต่างอยู่แล้วก็มีเศษไอ้พวกใบไม้ก็เยอะก็ทำให้เป็นที่สะสมขยะคนผ่านไปผ่านมาก็ทิ้งขยะ
ตรงสวนตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นที่ทิ้งขยะสกปรก ใครเห็นมีขยะก็เอามาทิ้งแล้วก็มันก็เป็นที่ รกร้าง
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยสยามโดยศูนย์ วิจัยเพื่อการพัฒนาชุมชนฮะร่วมกับทางชุมชนร่วมกับเขตจัดทำในโครงการ Big Cleaning Day นะฮะได้ผลคือทำให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะโล่งขึ้น
จากพื้นที่ที่สกปรกค่ะเราก็เริ่มเข้ามาเก็บกวาดตัดต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำให้มันดูดีขึ้นมีการปลูกต้นไม้ริมถนนตั้งแต่บริเวณวัดไปถึงหลังมอสยาม
เรามองว่าต้นไม้เนี่ยก็คือ เป็นอะไรที่ธรรมชาติที่สุดที่คนสัมผัสได้ ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศโดยรอบตรงนั้นเนี่ยร่มรื่น
เราต้องการที่จะอนุรักษ์ต้นไม้ให้มีพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น นะครับถ้าเกิดถ้าเราไม่ร่วมกันปลูกต้นไม้ไม่หาต้นไม้มาปลูกเนี่ยมันก็จะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราพยายาม ทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ทอดผ้าป่าต้นไม้เราก็เชิญผู้สนใจแล้วก็คนใจบุญเนี่ยเข้ามาร่วมทำกิจกรรมนี้โดยการบริจาคเงินสมทบกองทุนต้นไม้ ในการนำเงินไปซื้อต้นไม้มาปลูกในพื้นที่
ชุมชนเราเนี่ย ผูกพันกับวัดเราเลยคิดว่าเราทำอะไรที่เกี่ยวกับวัดนะฮะแล้วก็จะได้นำเงินตรงนี้เนี่ยไปซื้อต้นไม้ผู้คนที่อยู่ในชุมชนเราก็จะมีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะเป็นการทำบุญร่วมกันทั้งชุมชน
วันนี้ทอดผ้าป่าต้นไม้ค่ะ เพื่อจะสร้างพื้นที่สุขภาวะ ให้เกิดความสวยงามเป็นธรรมชาติ
มาร่วมขบวนทอดผ้าป่าต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะนำเงินที่ได้ค่ะ ไปสร้างสุขภาวะในบริเวณพื้นที่เพื่อให้มีร่มเงาต้นไม้สวยงามอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็อยากมีส่วนร่วมกับชุมชนนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ได้ร่วมกันสร้างทำให้สังคมมีเป็นสังคมที่ดีมีความสุขนะคะ แล้วก็สวยงามขึ้นค่ะ
ถือว่าเป็นนิมิตอันดีที่ท่าน ทั้งหลายได้มาร่วม แรงร่วมใจกันเพื่อจะพัฒนาตรงนี้ ให้เป็นที่เหมาะสม เป็นที่สวยงาม ของกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้กำลังนับเงินหลังจากที่เราถวายผ้าป่าที่ได้จากการเรี่ยไรจากชาวบ้านนะครับ เพื่อมาร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะของชุมชนหลังมอสยาม แล้วก็ชุมชนศรีประดู่นะครับ
ยอดเงินบริจาคผ้าป่าทั้งหมดนะครับ 40,035 บาทกับ 50 สตางค์นะครับ
ก็คิดว่าสำเร็จมากผ้าป่าเราใช้เวลารวบรวมเพียงประมาณอาทิตย์เดียวนะฮะก็ได้ ความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านถึง 40,000 ซึ่งคิดว่าเงิน 40,000 เนี่ยก็ไม่น้อยเหมือนกันฮะ
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำความดีอะไรเนี่ยนะคะเราก็รู้สึกตัวเองดีมีความสุขนะคะ แล้วก็อยากจะให้ชุมชนเขามีความสุขด้วย
ในอนาคตของลานตรงนี้คิดว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นลานกิจกรรมของ โรงเรียนที่จะใช้ในการทำกิจกรรม เป็นห้องเรียนธรรมชาติก็ได้ เป็นลานธรรมก็ได้
อยากเห็นลานกิจกรรมเรามีต้นไม้เร็วๆเลยค่ะ